สำหรับคนที่มีเมาส์แต่ไม่มีซอฟต์แวร์ในการตั้งมาโคร ผมแนะนำโปรแกรมฟรีตัวนี้เลยครับ โปรแกรมนี้จะชื่อว่า X-Mouse Button Control นะครับ ใช้ได้เฉพาะ Windows วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ เพียง search ใน Google พิมพ์คำว่า X-Mouse Button Control แล้วกดค้นหาเลือกไปที่ลิงก์ของ High Resolution Enterprise พอกดเข้าไปแล้วให้เลือก Latest Version ก็คือเวอร์ชันล่าสุดนั่นเอง ดาวน์โหลดมาแล้วก็ลงโปรแกรมให้เรียบร้อย กด next ไปเรื่อยๆ จนจบขั้นตอน เสร็จแล้วให้เราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมา เลือกไปที่ปุ่ม Add ด้านล่างนะครับ เลือกโปรแกรมหรือเกมที่อยากใช้มาโคร ถ้าหากหาไม่เจอให้เลือกปุ่มนี้ แล้วค้นหาโปรแกรมปลายทางในโฟลเดอร์ที่อยากใช้ได้เลย พอเลือกโปรแกรมได้แล้วให้เรากดปุ่มโอเคหนึ่งครั้ง เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก Notepad นะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกมก็เลือกเกมของตัวเองได้เลยสำหรับวิธีต่อไปนะครับคือเช็คปุ่มเมาส์ของตัวเอง โดยการกดปุ่มเมาส์ที่อยากเพิ่มมาโคร เพื่อเช็คว่าเป็นปุ่มไหน หากกดปุ่มแล้วขึ้นสีเหลืองแบบนี้ แสดงว่าเราต้องเพิ่มมาโครที่ช่องนั้น ในตัวอย่างผมจะเพิ่มมาโครสำหรับปุ่มเดินหน้านะครับนั่นคือปุ่มที่ ห้า นั่นเอง จากนั้นให้เรากดตัวเลือกเมาส์ปุ่มที่ ห้า นะครับแล้วเลือกไปที่ Simulate Key สมมุติเราอยากได้ปุ่มนี้เป็นปุ่ม A ให้เราพิมพ์ A แล้วกดปุ่มโอเคด้านล่างหนึ่งครั้ง พอไปทดลองกับโปรแกรม Notepad กดปุ่มเดินหน้าหนึ่งครั้งก็จะได้อักษร A ขึ้นมาแบบนี้ หากอยากได้ชุดคีย์เช่น Ctrl Shift S ให้กดไปที่ลูกศรด้านขวา เลือก Modifier Key เลือก Ctrl แล้วกลับมาเลือก Shift อีกอันนึง แล้วพิมพ์ S กดโอเคหนึ่งครั้ง เวลาใช้ก็จะได้มาโคร Ctrl Shift S แบบนี้เลย ส่วน Key Tab Key Space Bar หรือคีย์อื่นๆนั้นให้ไปดูที่ Standard Key นะครับ จะมีให้เลือกเลย และสุดท้ายคือการหน่วงเวลานะครับ สมมติอยากกดปุ่มเมาส์มาโครให้เป็นปุ่มแท็บแล้วหน่วงเวลา ศูนย์จุดห้า วิตามด้วย Enter ก็จะพิมพ์ตามนี้นะครับ ในที่นี้โปรแกรมจะเรียกปุ่ม Enter ว่าปุ่ม Return นะครับใครอยากกดมาโครด้วยชุดคำสั่งคีย์แบบไหน ลองพิมพ์คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ แล้วถ้าหากใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้กดติดตามไว้ได้เลย